สิ่งที่เราทำอยู่นั้นมันเข้าใกล้เป้าหมายของเราหรือยังนะ กฎที่ 4 กฎแห่งการพัฒนาตัวเอง นั่นคือกฎแห่งการไตร่ตรอง ไตร่ตรองให้แบบลึกซึ้ง เวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ ให้เราทำให้มากๆ พูดให้น้อยๆหน่อย พูดในสิ่งที่จำเป็น พูดในสิ่งที่เราสมควรพูด เราควรมีความสามารถในการหยุดพูด เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นบ้าง เพื่อที่เราจะได้แง่คิดที่จะเอามาปรับ และก็หามุมมองใหม่ๆ ในการที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้น หยุดฟังระหว่างทาง ไม่ใช่ว่าจะพูดเฉพาะแต่เรื่องในตัวเองที่จะพูด แต่การที่พูดน้อยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พูดเลยในระหว่างทาง จังหวะไหนที่เราสมควรพูด เราจะพูด จังหวะไหนที่เราตั้งคำถาม เราก็จะตั้งคำถามระหว่างทางนั้น การตั้งคำถามกับตัวเองในสิ่งที่เราทำอยู่ วันนี้ให้เราถามตัวเองว่า มันเข้าใกล้เป้าหมายแล้วหรือยังกับสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดเวลาทุกวินาที และสิ่งที่เรากำลังจะคิดอยู่นั้น มันเข้าใกล้เป้าหมายของเราหรือเปล่า หรือว่าเรามัวแต่แวะข้างทางจนเป้าหมายของเรามันดูเลือนลางไปแล้ว จนไม่กล้าที่จะ เดินหน้าต่อไป กฎแห่งการไตร่ตรองตั้งคำถามที่ตอบว่าใช่ ฉันกำลังเข้าใกล้เป้าหมายของฉัน สิ่งที่ฉันกำลังคิด มันเป็นอีกหนึ่งทางหนึ่งที่ฉันเข้าใกล้เป้าหมายอยู่ เพราะฉันกำลังมีวิธีการและแผนการที่จะสู่เป้าหมายนั้น มันก็ทำให้ชีวิตของคุณมีคุณค่ามากขึ้น ดังนั้นเป้าหมายของเรากับจุดยืนของเรามันสำคัญมากๆ ที่จะพาเราเข้าใกล้เป้าหมายในชีวิตของเรา เมื่อรู้แล้วก็ตอบคำถามตัวเองนะ อย่ามัวแต่คิดว่าทำไมเหตุการณ์ร้ายๆจึงเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมความโชคดีไม่เกิดขึ้นกับฉัน ทำไมเป้าหมายไม่ถึงสักที แต่ให้คำถามเหล่านี้มันไม่ใช่คำถามที่จะทำให้เราเข้าถึงใกล้เป้าหมาย แต่ให้เราถามสิ่งนั้นว่าเอ๊ะ ตอนนี้ เราเข้าใกล้เป้าหมายแล้วใช่ไหม โอเค ตอนนี้เราเข้าใกล้เป้าหมายแล้ว เมื่อเป้าหมายมันสำคัญสำหรับเรา มันคือการบรรลุศักยภาพของตัวเราเอง การทำแบบมีเป้าหมายจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้ศักยภาพที่เร็วขึ้น ยิ่งเรามีเวลาคิดไตร่ตรองทบทวนกับสิ่งที่เรากำลังทำ กับสิ่งที่เรากำลังคิด กับสิ่งที่เรากำลังเจรจานั้น ไตร่ตรองทุกระยะเวลาจะทำให้เราเข้าใกล้ถึงเป้าหมาย เร็วขึ้น ดังนั้นอย่ามัวแต่ถามตัวเองว่าทำไม ควรถามว่าสิ่งที่เราทำเราคิดนั้นมันเข้าใกล้เป้าหมายของเราแล้วหรือยัง นั่นคือกฎของการไตร่ตรอง ยิ่งคุณถามตัวเองเป็นคำถามที่ถูกมากเท่าไหร่ เป้าหมายของคุณจะเข้าใกล้มากเท่านั้น สังเกตตัวเองดีๆนะคะ พูดให้น้อยและไตร่ตรองว่าสิ่งที่คุณทำนั้น มันกำลังเข้าใกล้เป้าหมายของคุณหรือยัง ขอบคุณทุกการติดตามพอดแคสต์ Boss on Money Coach สวัสดีค่ะ